เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกก่อนนะ ตอนนี้พวงกุญแจ MrWhitty และ EQ วางขายใน Shopee แล้วนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ชื่อร้านนะจ๊ะ EQ and Mr. Whitty Shop ราคาก็ 35 บาทเท่าเดิมนะจ๊ะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วย อ๋อใช่แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีลายใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะจ๊ะ เอ๊ะ
Anything ignites. Anything ignites.
สวัสดียามเช้านะเด็กๆ อาจารย์มีเรื่องที่ต้องบอกให้พวกเธอรู้ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญอยู่พอสมควร ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังนะ มีข่าวดีและข่าวร้าย แล้วก็ข่าวดีมากกับข่าวร้ายมาก อยากจะฟังอันไหนก่อนล่ะ
งั้นข่าวดีก่อนก็ได้ครับ
ข่าวดีคือหลังจากนี้จะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเรียนอยู่ห้องเราด้วย เธอชื่อเกวนสเตซี่ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จะมาเรียนกับเราหลังจากนี้
สไปเดอร์เกวนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องเก็บตัวจริงไว้เป็นความลับหรอกเหรอ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งด้วยนะ แต่คนนี้ใช้คำว่ากลับมาเรียนดีกว่า
God damn it!
What the hell?
ตอนนี้โรดี้กลับมาเรียนกับเราแล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ว่านายโดนล้างสมองอยู่หรอกเหรอ
ทั้งหมดมันเป็นการแสดงของโรดี้นะ ฉันเองก็ไม่รู้เรื่อง เพิ่งรู้มาไม่นานมานี้เองอะ
เดี๋ยวนะ ก็แปลว่าที่สู้กันตอนนั้น นายแสดงหรอกเหรอ
ก็ทำไปเพื่อความสมจริงสมจังเจ็บจริงเจ็บจังไปเลยจะได้ไม่โดนสงสัย
อีไอ้ ต้มยำ
อย่าโกรธกันเลย ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไป
ไอ้เป็ดมุกุ
ส่วนข่าวดีมากๆ คือเดี๋ยวอีกไม่นานนี้เราจะมีทัศนศึกษากัน ส่วนข่าวร้ายก็คิดว่าทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์การินน่ะเรื่องที่เขาโดนพวกที่มาบุกโรงเรียน ช่วงนี้ลักพาตัวไป อาจารย์ทุกคนกำลังช่วยกันดำเนินเรื่องอยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้วิชาดาบจะได้อาจารย์คอสโมมาสอนแทนก่อนนะ ส่วนข่าวร้ายมากๆ คือ หลังจากจบทัศนศึกษาเราจะมีงานโรงเรียนกัน
งานโรงเรียนนี่นับเป็นข่าวร้ายด้วยเหรอครับ
อันที่จริงมันก็ไม่เป็นหรอก แต่เนื่องจากปัญหาหลายๆอย่างในช่วงนี้ ก็เลยทำให้มันกลายเป็นข่าวร้ายมาก งานโรงเรียนครั้งนี้จะแบ่งเป็นระดับชั้นน่ะพวกเธอที่อยู่ปีสองก็ต้องร่วมมือกับอีกสองห้องที่เหลือเพื่อที่จะจัดบูธของปีสองน่ะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าปีนี้มีพวกที่มาบุกโรงเรียนโดยที่เรายังไม่รู้สาเหตุคืออะไร และพวกนั้นมันอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ทางโรงเรียนก็อยากยกเลิกเพื่อให้ความปลอดภัยของนักเรียนอยู่หรอก แต่พวกเธอเป็นคนโหวตเองว่าไม่อยากให้ยกเลิกอะก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่
ก็มันอยากเล่นบ้านผีสิงของงานโรงเรียนน่ะ
แล้วก็งานโรงเรียนปีนี้นอกจากจะมีผู้ปกครองหรือคนภายนอกมาด้วยแล้ว และอาจจะมีคนจากต่างมิติมาด้วยนะ
เดี๋ยวก็จะมีทัศนศึกษาแล้วแฮะ แต่งานโรงเรียนปีนี้คงจะไม่ค่อยปลอดภัยแน่เลย
ทัศนศึกษาคราวนี้ไปพิพิธภัณฑ์น่ะ คงน่าเบื่อแง่ๆและไอ้พวกที่มาบุกโรงเรียนมันก็จะมาทำไมกันนะ
จะไปรู้เหรอ
เห็นบอกว่านายเคยโดนพวกมันจับไปใช่ไหมล่ะ เป้าหมายมันอาจจะเป็นนายก็ได้มั้ง
คงไม่หรอกมั้ง ฉันเองก็ไม่ได้ไปทำอะไรแปลกๆนี่ หรืออาจทำ
หรือมันเกี่ยวกับไอ้เข็มขัดที่นายไปซื้อมาจากไอ้ผู้หญิงยิ้มปากฉีกคนนั้นหรือเปล่าอ่ะ
มันจะเกี่ยวเหรอ เดี๋ยวฉันกลับไปนะ คุณเป็นใครเหรอครับ เวรกรรม
ใจเย็นก่อน ฉันไม่ได้จะมาสู้ด้วย
แล้วคุณพี่ต้องการอะไร
คำถาม2 ถึง 3 ข้อ แล้วก็ข้อต่อรอง
ฉันจะไว้ใจนายได้ไงอะ
ก่อนอื่นนายต้องแปลงร่างมาก่อน
เอิ่มโอเค
Setsumetsu Evolution. Perfect Rise! When the five horns cross, the Golden Soldier Thouser is born. Presented by Zaya.
ทีนี้ตามฉันมา